3 ตัวเลือกรองผีหากเคนโอซิมเฮนสูงเกินเอื้อม การที่วาเวกฮอร์สทำได้เพียง 2 ประตูเท่านั้น จากการลงสนาม 25 นัด คือคำตอบชั้นดีอย่างไม่ต้องอธิบายให้มากความว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดควรมีกองหน้าตัวเป้าคนใหม่ แม้มาคัส แรชฟอร์ดจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เขาไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าโดยธรรมชาติ ขณะที่อองโตนี่มาซิยาว ดาวยิงตัวเป้าอีกรายที่ควรฝากผีฝากไข่ก็ชอบไปนอนคุยกับหมอ สภาพร่างกายร้องไม่พร้อมอยู่บ่อยๆ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เอริก เทนฮากให้สัมภาษณ์แบบไม่มีเม้มวันก่อนว่าเราขาดแคลนนักเตะหมายเลข 9 และด้วยจำนวนโปรแกรมการแข่งขันที่ต้องลงแข่งมากมายกองหน้าตัวเป้าจึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับยูไนเต็ดว่ากันว่าเป้าหมายอันดับหนึ่งของยูไนเต็ดหนีไม่พ้นแฮร์รี่เคน ดาวยิงวัย 29 เหลือสัญญาเพียง 1 ปี และตกเป็นข่าวการย้ายออกจากเล้าไก่ทุกเมื่อทุกวัน เช่นเดียวกับวิคเตอร์ โอซิมเฮน เครื่องจักรสังหารชาวไนจีเรียของนาโปลีในเกาโชที่ตกเป็นข่าวกับผีแดงจริงอยู่ทั้งเคนโอซิมเฮนคือกองหน้าชั้นยอดไม่มีใครปฏิเสธแน่ว่าไม่ต้องการพวกเขาเพียงแต่การคว้าตัวยอดดาวยิง2คนนี้มาร่วมทัพมันไม่ง่ายเหมือนต้มมาม่าแดเนียล เลวีไม่ต้องการเสียเคนออกไปแม้สัญญาเจ้าตัวจะเหลืออีกแค่1 ปีและมีโอกาสสูงที่จะเสียไปฟรีๆหรือหากจำใจต้องปล่อยต้องได้เม็ดเงินกว่า100 ล้านปอนด์มาสู่ขอส่วนโอซิมเฮนยิงเข้าไปใหญ่ออเรลิโอ เดลอเรนติสประธานสโมสรนาโปลีแสดงเจตจำนงชัดเจนหากยื่นข้อเสนอมาต่ำกว่า 132 ล้านปอนด์อย่าหวังได้เห็นขาอ่อนการตั้งราคาที่สูงเกินจริงไม่ใช่เรื่องผิดเพราะเป็นการปิดตายข้อเสนอต่างๆนานาที่มาวุ่นวายกับนักเตะแต่หากมีใครบ้าจ่ายก็พร้อมที่จะเจรจาประหนึ่งเงินมาผ้าหลุดมองแบบไม่โลกสวยเมื่อค่าตัวเคนโอซิมเฮนสูงว่าเกินจริงยูไนเต็ดเองก็ต้องมีตัวเลือกสำรองแล้วใครล่ะที่พอมารับบทดาวยิงหมายเลข 9 ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้บ้างดูซานวลาโฮวิชเทนฮากชื่นชอบกองหน้าที่มีความแข็งแกร่งและสร้างความแตกต่างในกรอบเขตโทษได้ซึ่งวลาโฮวิชมีพร้อมในตัวแม้จะมีรูปร่างสูงถึง 190 เซนติเมตรแต่ก็มีความคล่องตัวจมูกไวตามสไตล์ดาวยิงโดยฤดูกาลนี้เจ้าตัวกดไป 11 ประตู 4 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 35 เกมก่อนหน้านี้ไม่นานฟราบิซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังออกมาระบุว่าดาวยิงชาวเซอร์เบียต้องการย้ายออกจากถิ่นตูรินหนึ่งโดยปัจจัยในและนอกสนามและเขามองว่าพรีเมียร์ลีกอาจเป็นสถานีลูกหนังต่อไปที่ดีสำหรับเขาปัญหาคือกองหน้าวัย 23 ยังเหลือสัญญาอีก 3 ปีกับยูเวนตุสแน่นอนว่าบอร์ดบริหารม้าลายไม่คิดปล่อยเขาออกจากทีมแน่หากไม่ได้ข้อเสนอที่ทำให้พวกเขาตาลุกวาวพอ ทั้งนี้สื่ออิตาลีรายงานว่ายูเวนตุสได้ตั้งค่าตัววลาโฮวิชไว้กว่า100 ล้านยูโรเช่นกัน โจนาธานเดวิดนี่คืออีกหนึ่งดาวยิงที่ดุดันไม่เกรงใจใครและตกเป็นเป้าหมายของบรรดาทีมใหญ่ในยุโรปรวมถึงยูไนเต็ดที่ตกเป็นข่าวหัวหอกวัย 23 ปียิงให้ลีลไป 23 ประตูและอีก 4 แอสซิสต์จาก 34 เกมรวมทุกรายการเขามีครบเครื่องในแบบฉบับกองหน้าชั้นยอดเล่นได้ 2 เท้ามี vision เล่นร่วมกับเพื่อนได้ดีมีความแข็งแกร่งที่สำคัญจังหวะจบสกอร์สุดโหดแม้แข้งแคนาดารายนี้จะมีสัญญาถึงปี 2025 แต่สื่อหลายสำนักเชื่อว่าเดวิดพร้อมส่งเรื่องให้ตัวแทนหาทางออกเนื่องจากต้องการย้ายไปเล่นกับทีมใหญ่กว่าในตลาดซัมเมอร์นี้ก่อนหน้านี้ฟาบิซิโอ โรมาโนได้เคยแนะนำให้ยูไนเต็ดคว้าตัวเดวิดมาแล้วในสภาวะที่ผีแดงกำลังขาดแคลนกองหน้าตัวเป้าผู้สื่อข่าวคนดังมองว่าดาวยิงรายนี้เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์และอายุยังใช้งานได้อีกไกลมีโอกาสพัฒนาฝีเท้าขึ้นได้อีกที่สำคัญค่าตัวของเดวิดไม่ได้สูงบ้าบอเหมือนเคนโอซิมเฮนโดยรายงานระบุว่าเบื้องต้นทีมดังลีกเอิงตั้งค่าตัวไว้เพียง50 ล้านปอนด์เท่านั้นลองดาวโคโลมูอานีดาวยิงวัย 24 กลับมาอยู่บนหน้าสื่ออีกครั้งหลังตกเป็นข่าวทีมใหญ่ๆให้ความสนใจและยูไนเต็ดเองถูกโยงว่าสนใจในดีลนี้ซึ่งคงไม่แปลกแต่อย่างใดเพราะหัวหอกฝรั่งเศสเป็นกองหน้าที่กำลังฟอร์มอำมหิตอยู่ในขณะนี้ 40 นัด 20 ประตู 14 แอสซิสต์บ่งบอกถึงผลงานในฤดูกาลนี้ของหมอนี่ได้อย่างดีโคโลมูอานีเป็นสไตรเกอร์โดยธรรมชาติที่มีทั้ง vision ความเร็วการไปกลับบอลรวมถึงจังหวะจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมนอกจากนี้ยังสามารถถ่างตัวเองไปเป็นตัวรุกริมเส้นได้อีกด้วยอย่างไรก็ตามจากผลงานของแฟรงก์เฟิร์ตที่ปัจจุบันก็อยู่ในช่วงย่ำแย่ทำให้มีโอกาสสูงที่จะพลาดไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าแต้มต่อและโอกาสที่โคโลมูอานีจะย้ายออกจากทีมถือว่ามีสูงเช่นกันและดูเหมือนว่าทีมดังจากเมืองเบียร์ก็ไม่ได้คิดรั้งดาวยิงรายนี้ไว้แต่อย่างใดถ้าค่าตัวถึงที่สโมสรตั้งไว้ 90 ล้านยูโรก็มานั่งจิบกาแฟพูดคุยต่อรองกันได้